กูกูรู้ละ สบายดียามแรกนี่ก็เฮาสิพามาไปหาเบิ่งเห็ดนะ เห็นมันถึงแฮวเขาเมื่อคืนมันรูดแฮวเขาเขาไล่คุบพิษคุบพาด แต่เขาก็บ่ทันเขาบ่เฮาแต่ วันนี้เฮาก็พามาไปหานะ เฮาก็ย่างมาก่อนแล้วว่าสิเก่าว่าสิขึ้นป่าเนี่ยนี่มันค้ำล่ะอย่ามาฮอดป่าเด้บ่ชนก็ บ่เลยรถก็ มันเฮน็อตบ่เล่มานะ แม่นแล้วน็อตบ่เล่น็อตขาดน็อตขาดเฮ วันนี้เฮาก็พามาไป หานะหาเบิ่งมันก็สิพอบ่เห็นนะ อืมมาเฮาแต่โตกะ นอนแต่ไห้พี่มาจุดนี้ เข้ามาดอนนะเมอเฮาก็ลายมือเลยหึนเป็นหึนได้มันนี่ไง ได้ไปลายมือเด้ เฮาก็ยังนำทางนี้ไป เราต้องนำทางให้เอานี้นะไป ไปในความหัวบดิน ตรงแคมโคกนั่นแหละ ควรเห็นอยู่นะ พาไปสอน ไปสอนเป็นลงอภักเชก
นี่มันสิเนาะ
<laughs> โอ้น้ำเลิกเติบ ในลายบ่ปักเชกนะ
ไปเติบโจมเป็นไงนึง
อืม
ชัดจริง
ไปวันนี้ก็ไปได้ ไปชองคนก็ไปสอน
เฮ้ย อีช่าง
ไว้รถจักรมากันน้อง มันก็ทางไม่ยะไปเลย ทางยะอยู่วะ เอามาหาตอน บนนี้ละ หาตอนเห็นคืนเมื่อคืนนะ ต้องหาทำเหล้าปั้นยักษ์ขีวนี่ มันเทิมอยู่นี่ จับ ไปไป หกแบบนี้ไป ไม่โดนฮบให้โลน โอ้มาเฮาไปได้ โอ้ ไป ไปเลยเลย เฮ้ยเฮ้ย เห็นบ่ โอ้มาไล่คนนะ มากระไล่เกี่ยวเกี่ยวมาเลย โอ้เอาคนไหน มาบินเขาเจ็บบ่โลด เล่นมานี่ แม่ตัวน้ำละ มาเลยไม่เห็นนะ มาเลยเห็นมัน มากับ มิดจัดลงขึ้นแล้วมาอะไรกัน มันขับไม่ได้ ไปทุงเลย ได้ไฟ ไปเชเทงมาได้ก็มาเทงเฮา
เฮ้ยจักจ่า หลายมันมาแล้วถูกไหม ขึ้นไปเฮ็ดพี่นั่นโอ้
ตัวนี้นอนเท่า ต่อไฟโอ้
ชุบข้าปั๊บ
ปิงเพื่อนนี่
โหเล่นเลย
โธ่เพิ่นได้เล่นได้มาได้โธ่
โย่ มาแดงนั่นไหลขึ้นไหม
อยู่เทงได้
ไหลบีเห่ามาแล้วเห่าไป
เว้ยผู้อยู่เทงแล้วใด
โอ้โหไปบ่ได้หรอก
เออผู้ไปบ่ได้โต
โอ้ยไปเจ้าแล้วโค้เล่น
มาแล ว
กับกองไม่ได้ไป
เห็นเห็นเขาจับกล้อง
งามนี่แล่นไข่งาม งามนี่แดงไข่มดงามนี่ได้
เอาจำเลย
เลือดน้ำไข่เราเรียนหน้ากันยันโอ้เลย
อืม
แตะบ่แล้วเนาะไข่มันเนาะ
แตะไข่ไข่หนัง
แม่ไข่เนาะ
ไข่หนังอะไรเอ้ย
ไข่นางที่แตะไข่นางที่แตะ
จะน้อยไข่มันนะ
ค่อยเอาไว้อันนั้นหน่อยหกหน่อย
อืม
พอชิมหน่อยหนึ่ง
แบบแม่ไข่เป็นแกงกัน
ไล่เชียร์พูละหน่อยห้าคน
วันนี้เขาก็สิไปเอาโทนะ เอาโทมากินกับ แกงแลน โอ้ มีแต่ผักยาวได้ มีแต่ปลาโทไม่ได้หลายได้ปลาโทนี่ ผักนี้ อ๋อ โทก็เป็นลายนะโทนะ มาโทก็ได้หลายเติบได้มันนี่กับพ่อนะ ว่าแต่ซุปก็ได้แกงแลนเลย
พูดเลยมั่งเลย
ไปได้แซ่บเลย
ก็ได้ที่เบิร์ด
นี่ยังบ่โหปีอันนี้นี่
พักโน้ตโหทาบีนะ
ในโคสองน้อยเขาเอา ฮันสอง
กุมารนี่จ้ะ
อืม
เพื่อไปมาหนึ่ง
ฮัลโหลพูดละไป
เชียงก็มาให้มอนละฮะนี่
เอา เหมาหนึ่งได้
เพื่อกิน
เพื่อกินว่า
ตามเพื่อผู้เจ้าให้กิน
อืม
โอ้ยอ๋อยัง
เออ
อ่า
เอามีมีคุย
โอเคแล้ว
นับ นับข้างในไทยแลนด์นะ
ผู้เจ้าให้กินตีคอยไม่ได้คอยเฮ็ดกิน
เอา ค่อยค่อยเชื่อมาเพชรหล่อผมได้พื้นที่จานมันมักกัด
โอ้จานชำบาแล้วนกต้นเอาพร้อมแล้วแหละ
อืมแต่แซ่บอะไรเนาะอ้อมแล่นไม่กินแต่เหิงแล้วเนาะ คนละไข่นะก็มันนี้นะ ไข่แลนด์กะ
คอยเอาพระมาให้ลูกสาวเขาซะดอ
พระเอออยู่แปดมาเอามือแปดมาไว้หกมา
ให้เรื่องมานปั๊บก็ได้เนาะ มาทนมากอะ
มาทนกำลังซิมเมอร์
ปีมันกับปีหางจนไม่มา โอ้ย
มึงดูมันเป็นรอนะ
อืมพอพอพอ
พอแล้ว
แข่งปักไอ้
ตาม อันหลังแม่ป้าไปทางหลังมากินหมดอยู่
คุณ
ลำบ่
โพธาบีทางนะหลังปาดอยู่พักเอานะเฮ้ย
อืม
เชือกปาดนะ
สับปอกปอกปอก
กับผงล่ะ
กระตกก่อนนะลุง
ผงหายากอยู่ทั่ว
โอ้ไปนี่จานว่าหาสบายแล้วไปนี่ได้
เออมีใครเล่นมกกินเนาะ
นี่เห็นหมดมาน้นย้อนคอยได้จานเลย
อืมจะได้
อืม
เข้าเรื่องไรพวก
บ้าว่าหนึ่งหลาย อืมเอาหนังไม่ใช่ฮะ
ชุดมาหือ
ก็ว่าสิเอาอัน เอาไปทายคิวจุป้าไปได้จะกินไทยแลนด์อยู่
อืม
อืมตอนท้ายนู่น
อืม
ตัดนอกก็ได้ มาทุกคนมากินข้าวกันแกงเล่น แกงเล่นบ่พักกระซาเป็นอยู่ที่เองเฮา เพชรหาได้ได้แลนได้เฮาไปก็ประสอนไม่ได้
เพื่อได้หักเนาะ
อืมมาไล่บ่ทัน
แล้วแต่เกิด
พอไปหาเจ้ามาแล้ว พบเดินก่อน
แล้วก็จ่ายไปเออไปหาไปเห็นเนาะ อะไรที่แล้ว
เฮ้ยนั่งไปนั่งไป
มีใครแลน
หลงทาง
เพราะมันหลง
อืม แซ่บนะครับ
ทำอะไรพวก
พระนามสตาง
แซ่บเนาะไข่ยำนี้เนาะ
อืม
แกงกันพี่แตะเลยมันยืด
อืมอันนี้เราไคแลนด์นะ
อืม อือหือ พัดมึงไม่เคยกินไข่แลนด์บ่
เป็นสายไปกินน้ำเดียวอยู่
อืมแบบ เขากินไข่แลนด์นะแบบ เขาไม่ได้กินไข่แบบนี้เนาะเขากินไข่น้อยๆอย่างเงี้ย
ข้าวเต้าก็แบบนี้
ไข่เต่าหรอวะ
อืมน่าจะได้ไปแล้วครับไป
มา ไอ้เจ้าแข็งบ่
อืมเอา
อืม โรดหมักให้โรดนี่
โอ้นั่นเหมือนกัน
นั่นแล้ววะ
อืมเอาชาม เอาชามลูกเลย
อือหือ <laughs> ไปอยู่อัน เจอเพชรรอเขาจานจานมักกินเพชรรอว่ะ
เออวิชาปลาเล็ก <laughs> พิจารณาจารย์หวาน